เจ้าบุญรอดโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ขนสีทองสว่าง เป็นที่รักของครอบครัว ตั้งแต่กลางดึกคืนนั้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มเห่าหอนไม่หยุด ชี้ไปที่มุมมืดของห้องรับแขก ดวงตาของเขาเบิกกว้าง จ้องมองสิ่งที่ไร้ตัวตน ราวกับเห็นภาพหลอน แม่บ้านเชื่อว่าเพราะอากาศร้อน แต่พ่อเห็นแววตาของบุญรอด มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างแท้จริง เช้าวันต่อมา ข้าวของในห้องรับแขกก็กระจัดกระจาย ราวกับมีพายุพัดผ่าน พ่อตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดไว้คืนนั้น ภาพที่ปรากฏในจอทำเอาเลือดเย็นวาบ บุญรอดคำรามอย่างเกรี้ยวกราด วิ่งไล่กวดอากาศที่ว่างเปล่า แต่แล้วร่างโปร่งแสงบางๆ ก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ มันคือผี บุญรอดไม่กลัว เขาพุ่งเข้าใส่ทันที ส่งเสียงขู่คำรามอย่างไม่ย่อท้อ ผีตนนั้นดูเหมือนจะตกใจกับความกล้าหาญของบุญรอด มันค่อยๆจางหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความเงียบอันน่าขนลุก เมื่อพ่อแม่เห็นภาพนั้นก็ตกตะลึงจนพูดไม่ออก ตั้งแต่วันนั้นเจ้าบุญรอดก็กลายเป็นฮีโร่ผู้ปกป้องบ้านอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เงาประหลาดปรากฏ เขาจะยืนหยัดต่อสู้อย่างไม่กลัวเกรง ทำให้ครอบครัวของเขานอนหลับฝันดีตลอดไป